สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้เราพามาชมโครงการใหม่ค่ะ โปรเจกต์ใหม่ค่ะ ตำบลบางขนาด อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นะคะ ห่างจากตลาดบางน้ำเปรี้ยวเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เข้าจากวัดลาดบางกระเบนมาถึงที่เนี่ย ครึ่งกิโลค่ะ นะคะ ถ้าเข้ามาเนี่ยอยู่ซ้ายมือค่ะ จะมีป้ายของเราติดไปหน้าที่นะคะ แปลงเนี่ยติดถนนหลักทุกล็อกเลยค่ะ ไฟฟ้าสามเฟสประปาภูมิภาคค่ะ นะคะ สวยมากค่ะ เราแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกละไร่ครึ่งค่ะ ไร่ละหนึ่งล้านบาทนะคะ ล็อกครึ่งหนึ่งล้านห้าแสนบาท หรือใครต้องการสองไร่ ก็แจ้งได้ค่ะ เราจะได้จัดให้ตามความต้องการนะคะ ที่ดินสวยๆแบบนี้หายากแล้วนะคะ ที่ติดถนนหลักทุกแปลงเนี่ยค่ะ พื้นเป็นพื้นนาค่ะ เริ่มตั้งแต่คันดินนี้นะคะ นี่เริ่มตั้งแต่คันดินนี้ ไปสุดนู่นเลยค่ะ ต้นตะไคร้ที่เห็นน่ะ ไกลๆนู่นนะคะ นะคะ ตำบลบางขนาด อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่กว่า แต่เราแบ่งเป็นล็อกๆค่ะ ล็อกละไร่ครึ่งนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ย ต้องการสองไร่เนี่ย แจ้งความจำนนได้ค่ะ พื้นเป็นพื้นนานะคะ อย่างที่เห็นนะ พื้นเป็นพื้นนานะคะ เป็นพื้นนาเห็นไหมคะ ข้างๆเนี่ยก็ตักบ่อเตรียมปลูกบ้านไว้แล้ว สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ พื้นเป็นพื้นนานะคะ ถมมาประมาณหนึ่งเมตรค่ะ นะคะ จากถนนใหญ่เนี่ยประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินทำเลทองค่ะ โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่ค่ะ สวยขนาดนี้หายากแล้วค่ะ นะคะ หน้ากว้างต่อล็อกเนี่ยประมาณสี่สิบเมตรค่ะ ไร่ครึ่งเนี่ยประมาณสี่สิบเมตรนะคะ ประมาณสี่สิบเมตร เนื้อที่ เนื้อที่ไร่ครึ่งเนี่ยหน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรค่ะ นะคะ ลึกก็ประมาณหกสิบเมตรค่ะ ลึกประมาณหกสิบเมตรนะคะ ที่เราเดินเนี่ยเขาตักบ่อแล้วเขาตักบ่อทำโคกเต็มจะปลูก เต็มจะปลูกบ้านนะคะ นี่นี่ดูจากตรงนี้เลยค่ะ ดูจากตรงนี้เลย เนี่ยสุดเขตแดนของเรา สุดเขตแดนของเราแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ สุดเขตแดนค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ เนี่ยสาดไปตามถนน หน้ายาวเนี่ย ความกว้างเนี่ยค่ะ ความกว้างของพื้นนาเนี่ย หน้ามันกว้างไปเนี่ย ร้อยกว่าเมตร สิบเอ็ดไร่เนี่ยร้อยกว่าเมตร เวลามาตัดไร่ครึ่งหน้าจะกว้างได้ประมาณสี่สิบเมตร ลึกประมาณหกสิบเมตร สวยงามมากค่ะ ลูกค้าทนลูกค้าท่านใดสนใจที่จะหาซื้อที่ไว้เก็งกำไร หรือปลูกบ้านพักอาศัยหรือทำร้านค้า หรือทำโกดังทำโรงงาน ตรงนี้ผ่านค่ะ ทำได้ทุกอย่างปิดจบได้เลยค่ะ นะคะ แถวนี้มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะค่ะ มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะนะคะ เห็นไหมคะ นี่ มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะ โกดังร้านค้า อู่ซ่อมรถ บ้านพักอาศัย เก็งกำไรนี่พร้อมจบค่ะ อย่าพลาดนะคะ ลูกค้าท่านใด อย่าพลาดนะคะ พื้นที่ที่พร้อมแบบนี้หาไม่ยาก หายากมากค่ะ นานๆเราจะมีเสนอหนึ่งแปลง นะคะ คลิปนี้มีแค่เอ่อคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราปักเสาเรียบร้อย วันนี้ช่างรังวัดมาลงค่ะกำลังปักเสา นะคะ เดี๋ยวพอปักเสาเรียบร้อยเนี่ย เวลาลูกค้าเข้ามาดูเนี่ยจะง่ายค่ะ จะง่าย ดูง่ายแล้วรู้ว่ามันเขตแดนมันแค่ไหนนะคะ พื้นเป็นพื้นนาค่ะ ตำบลบางขนาก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ร้านค้าโกดัง ผ่านหมดค่ะ นะคะ สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะคะ เอ่อ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ